มิจฉาทิฏฐิที่โสดาบันต้องละได้ในข้อที่สอง คือกรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาล ไม่ได้เกิดจากผู้อื่นข้อแรกไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลข้อที่สองต่อมา ข้อสามไม่ได้เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นสี่ไม่ได้เกิดมาเองลอยๆ ดังนั้นโยมจะ เข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยโยมต้องเข้าใจ ปฏิจจสมุปบาท เข้าใจการทำงานของขันธ์ห้า เนี่ยเข้าใจเรื่องแสงกับฉากเข้าใจเรื่องเมล็ดพืชกับผืนนา นะเข้าใจเรื่องภพกับชาติเกิดมายังไง ภพคือการที่จิตไปตั้งในอารมณ์นั้นๆภพไม่ได้หมายถึงแค่ร่างกายแตกทำลายแล้วไปได้กายใหม่ ไม่ใช่แค่นั้นถูกอยู่แต่ถูกไม่หมด ภพจะหมายถึงทุกครั้งทุกขณะที่จิต ไปคิดไปนึกไปตั้งในอารมณ์ใดก็ตามนั้นคือภพคือที่ตั้งของจิต และถ้าจิตเพลินกับอารมณ์นั้นนั่นคือชาติ และเมื่ออารมณ์นั้นดับเรียกว่าชรามรณะ ชรานี้ด้วยมรณะนี้ด้วยมีเพราะอะไรเพราะชาติถูกต้องไหม ดังนั้นพระตถาคตศาสดาเราเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาอะไร แก้ปัญหาชาติชรามรณะ ถ้าธรรมชาติสามอย่างนี้ไม่มีอยู่ในโลกไม่มีความจำเป็นที่ตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลกเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ให้เข้าใจ เรามาสู่พุทธศาสนาศาสนาศาสนีศาสนาคำสอนของตถาคตเนี่ยมาเพื่อรู้อะไรเพื่อรู้ตรงนี้ อย่าเอาแต่เรื่องทำบุญสุนทานอะไรเนี่ยได้แค่นี้ไม่พอ นะอ่าไม่พอโยมต้องรู้ลึก จะได้คุ้มค่าต่อการเข้ามาสู่ธรรมวินัย ดังนั้นพอโยมรู้ตรงนี้เนี่ย ทำให้โยมเข้าใจ ทำให้เข้าใจว่า ธรรมชาติเหล่านี้ มันเป็นธาตุตามธรรมชาติ อาศัยการเกิดขึ้นเท่านั้น ไม่ใช่ของใคร จะว่าจะว่ามีจริงก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่ ระวังดีๆนะทิฏฐิมันจะเหวี่ยงไปทางไม่มีเลย ผิดอีก มีเที่ยงแท้ถาวรผิดอัตถิตา นัตถิตา อัตถิตาคิดว่ามีถาวร นัตถิตา คิดว่าขาดศูนย์ไม่มีอะไรเลย ทิฏฐินี้มีในพวก ศาสดาหลายเหล่า ในพระสูตรที่ตรัสกับพระเจ้าชาติศัตรูที่พระเจ้าชาติศัตรูไปถาม ทิฏฐิของสมณพราหมณ์แต่ละเหล่าแล้วมาเทียบกับของพระเจ้า มาแล้วของพระเจ้าเรามีประโยชน์อะไร มาอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยประโยชน์อะไรที่เห็นได้ในปัจจุบัน เมื่อสองสามวันก่อนเล่าให้ฟังนะ ดังนั้นคนที่ถามพระศาสดาว่าผัสสะเป็นของใคร สุขเป็นของใคร อาตมาถาม คนทั่วไปหรือโยมไปถามคนทั่วไปออกไปเนี่ยสุขเป็นของใครก็ของฉันสิ ทุกข์เป็นของใครของฉันเนี่ยเธอไม่เคยทุกข์หรือไง ใช่ไหม ทุกข์ของเธอไหมล่ะ สัตว์ทั้งหลายจะคิดว่าสุขฉันทุกข์ฉันใช่ไหม เนี่ยสำคัญผิดหมดเลยนะ หรือความเห็นเยอะไหมเยอะ แขนก็ของเรา ขาก็ของเรา ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราหมดเลย แต่ผู้เจ้ากำลังบอกว่าไม่ใช่ของเธอ โอ้งานใหญ่ไหม งานใหญ่ แต่ถ้าโยมไม่เข้าใจปฏิจจสมุปบาท โยมก็จะมองไม่ออก แต่ถ้าเข้าใจปฏิจจสมุปบาทกลับมาดูพระสูตรนี้อืมผู้เจ้าพูดถูกแล้ว ไม่แรงเกินไปไม่งั้นเราอยู่ๆเนี่ยมารู้พระสูตรนี้โอ้โหผู้เจ้าพูดแรงนะตาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย หูไม่ใช่ของเธอจมูกไม่ใช่ของเธอโอ้โหแรง ใหม่ๆเจอพระสูตรนี้โอ้โหไม่ไหวมั้งเนี่ยทำตามผู้เจ้าไปเนี่ย บางทีเราไปอ่านพระสูตรที่ลึกๆนะ เราเราท้อนะ พวกโยมจะบางทีหยิบมาปึ้งเนี่ยเจอนะพระสูตรโอ้โหท้อ ไม่ใช่นะอย่าเพิ่งท้อ ค่อยๆทำความเข้าใจแล้วพอเข้าใจได้เนี่ยโอ้ เข้าใจเลย มันไม่ใช่ของเราจริง แต่เวลาไม่ใช่ของเราเนี่ยโยมแค่เปลี่ยนทิฏฐิทิฏฐิคือความเห็นได้โสดาบันนะ แต่โยมยังปล่อยไม่ได้ ยังปล่อยตาไม่ได้หูไม่ได้จมูกไม่ได้ยังปล่อยธรรมอารมณ์ใจไม่ได้ อันนี้ธรรมดาอย่าไปตำหนิตัวเองแต่เปลี่ยนทิฏฐิได้ คือความเห็น โสดาบันจึงเรียกว่าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิแค่นั้น เข้าใจไหม สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิชื่อของโสดาบันเนี่ยดูมีกี่ชื่อ สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิเท่านั้น มีเป็นสิบชื่อนะ ดังนั้นโสดาบันเปลี่ยนความเห็นได้ คนถามผู้เจ้า ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของใคร ผู้เจ้าบอกไม่มีของใคร ถามผิดต้องถามว่าเกิดมาจากอะไร ก็ต้องตอบว่าเกิดมาจากนามรูป มันต้องมีตัวธาตุ ตายมก็เอามาจากดินนั่นแหละ เวลาอยู่ในท้องแม่เนี่ย แม่ก็กินผลหมากรากไม้ไปผลไม้ก็มาจากดินใช่ไหม มันก็ดูดแร่ธาตุไปมันก็เอาดินน้ำไฟลมมาหมุนเวียน สัตว์ในครรภ์ก็งอกเป็นตาหูจมูกลิ้นแขนขางอกงอกมา มาจากดินน้ำไฟลมไหมใช่นะต้องมีตัวธาตุก่อน อายตนะจึงมีได้ นี่คือคำถามที่ถูกต้อง นั้นถามว่าอายตนะเป็นของใครไม่มีของใคร เพราะอายตนะไม่ใช่ของใคร ผัสสะคืออายตนะภายในกับนอกกระทบกันวิญญาณมารู้เป็นของใครไหม ไม่มีอีก ผัสสะเป็นของใครผู้เจ้าบอกเธอถามผิดต้องถามว่าผัสสะเกิดจากอะไรคำตอบที่ถูกต้องคือเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีอายตนะ ผัสสะจึงมีอย่างนี้ต่างหาก แล้วเวลาผัสสะกระทบแล้วเนี่ย เกิดอะไร เคยสังเกตไหม เวทนา เวทนาคืออะไรสุขทุกข์เฉยๆ ใครสามารถบัญญัติความสุขทุกข์โดยไม่มีอายตนะได้ไหม ในโลกนี้ ไม่มีทางเลย เรื่องที่โยมคุยกันสุขทุกข์ในโลกเนี่ยผ่านอายตนะทั้งสิ้น เคยสรุปบ้างไหม เห็นไหม มันเราไม่เคยสรุปจริงๆนะ แต่พระเจ้าเนี่ยสรุปเรื่องธรรมชาติพวกเนี้ย ฟังแล้วเหมือนกำปั้นทุบดินเหมือนง่ายๆแต่คิดเองคิดคนแรกออกไหมคิดไม่ออกไม่มีทางเลย แต่ฟังเขาแล้วดูมันหมูอ่าดูเอ้ยมันก็ธรรมดาคิดเองคิดไม่ออกหรอกเพราะพระเจ้ายืนยันเลยว่าความรู้เนี่ยมีจากท่านคนแรก ดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ย สรุปตรงนี้มาให้พวกเราเนี่ยเพื่อเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ของใคร เป็นธาตุตามธรรมชาติ พุทธเจ้าจึงบอกว่า สมณพราหมณ์เหล่าใดในโลกใครก็ตามในโลกจะบัญญัติเวทนาโดยเว้นจากผัสสายตนะทั้งหลายหกประการเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เข้าใจไหม เป็นไปไม่ได้เลย พอเรามาฟังก็อืมจริง เป็นไปไม่ได้ พระเจ้าก็ไล่ลำดับมาอีก เวทนาเป็นของใครเขาก็ถามแล้วตัณหาเป็นของใครความอยากเป็นของใคร เราอยากกินข้าวฉันหิวฉันอยากกินความอยากเป็นของฉันเนี่ยฉันกำลังอยากกินอยู่เนี่ย อ่าเอออยากฟังเพลงละอยากดูหนังละ โอเคเออเราอยาก แต่จริงความอยากเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วก็จะดับไป เองตามเหตุปัจจัยของมัน ไม่มีอะไร ดังนั้นตัณหาความอยากก็ไม่ใช่ของใครเหมือนกัน ไม่ใช่ของใคร คำถามที่ถูกคือ ต้องถามว่าตัณหาเกิดจากอะไร พระองค์ก็บอกเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา โยมเริ่มเห็นธรรมชาติที่มันอาศัยกันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม ซึ่งมันไม่ใช่ของใคร ผัสสะอาศัยสลายตนะ เวทนาอาศัยผัสสะตัณหาอาศัยเวทนา นั้นธรรมชาตินี้อาศัยกันเกิดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เมื่อธรรมชาตินี้มีธรรมชาตินี้จึงมีอายตนะมีผัสสะก็มีใช่ไหม ผัสสะมีโดยไม่มีอายตนะได้ไหม ไม่ได้ แล้วผัสสะเกิดก่อนอายตนะได้ไหม ไม่ได้ต้องมีอายตนะก่อนจริงไหม นั้นอายตนะต้องมาก่อนผัสสะจึงมีใช่ไหม อายตนะพระองค์จึงเรียกธรรมอันเป็นเหตุ ผัสสะจึงเรียกว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ พระองค์แสดงธรรมที่ประกอบด้วยเหตุและผลนะเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ แสดงธรรมอันประกอบด้วยเหตุ นะทุกอย่างมาจากเหตุหมดมีเหตุมีเหตุมีเหตุ โสดาบันเป็นผู้รู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ อ่าเริ่มเข้าใจไหม โยมกลับไปอ่านโสดาบันเป็นผู้รู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ถ้าเราไม่รู้ปฏิจจะอะไรนออันนี้ใช่ไหม อะไรคือธรรมเป็นเหตุอะไรคือธรรมเกิดมาแต่เหตุ เนี่ยตัวเนี้ย สลายตนะเป็นเหตุเกิดผัสสะ ผัสสะเป็นเหตุเกิดเวทนา เวทนาเวลาเกิดมาแล้วสุขทุกข์เกิดแล้วเราไม่ทิ้งไม่รีบละเพลิดเพลินต่อเวทนา อะไรเกิด ตัณหาเกิด ผัสสะหูกระทบเสียง ฟังเพลงเพราะๆเกิดพอใจ อยากฟังต่อไหม อยาก ตัณหาเนี่ยตัณหาเกิดละ เพราะพอใจพอใจเพราะผัสสะ เห็นนะ ธรรมชาตินี้มีธรรมชาตินี้จะมีธรรมชาตินี้มีธรรมชาตินี้จะมี โยมมองได้อย่างนี้นี่โสดาบัน โสดาบันเห็นตรงนี้ เห็นธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ธรรมอันเป็นเหตุธรรมที่เกิดมาแต่เหตุเรียกว่าอะไร อิทัปปัจจยตา ชื่อดูยาก แต่พออธิบายเข้าใจแล้วโยมอ๋อ หมูหมู เริ่มหมูละ ตอนนี้อิทัปปัจจยตา คือธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ที่มันอาศัยกันเกิดไปเรื่อยๆ สลายตนะเกิดผัสสะ เพลินในผัสสะเป็นผู้มีผัสสะปเรโตผัสสะบังหน้าสำคัญผิดในผัสสะ เวทนาก็เกิดเกิดเวทนาเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกในเวทนาสุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีอุเบกขาเวทนาก็ดี ก็เกิดตัณหาต่อมา ธรรมชาติที่อาศัยการเกิดไปอย่างนี้เรียกอะไร ปฏิจจสมุปบาทธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้น ก็อาศัยอิทัปปัจจยตาเนี่ยเรียงร้อยต่อกันต่อกันไปเรื่อยๆงั้นเมื่อผัสสะ เกิดเวทนาเวทนาเป็นที่ตั้งวิญญาณใช่ไหม รูปเวทนาสัญญาสังขารใช่ไหมเวทนาเป็นที่ตั้งวิญญาณ ที่ตั้งก็คือผืนนาใช่ไหม ผืนนาคือกรรมใช่ไหม เวทนาเป็นกรรมไหม รูปเป็นกรรมไหม สัญญาสังขาร เป็นกรรมหมดเลย เป็นภพด้วยไหม เป็นเพราะมันเป็นผืนนา เป็นที่วิญญาณไปตั้ง พุทธเจ้าบอกผัสสะเป็นเหตุให้เกิดกรรม ถูกไหม ถูกผัสสะเป็นเหตุให้เกิดขันธ์สี่รับรู้ขันธ์สี่นี้ขึ้นมา เพราะจิตเป็นธาตุรู้ไปตั้งก็รู้ขึ้นมา เกิดกิริยาที่รู้แจ้งเหมือนแสงกระฉากรอยแดดเกิดขึ้น ในขันธ์แต่ละขันธ์กิริยาที่รู้แจ้งมีขึ้นเห็นนะ เชื่อมโยงกันหมดเห็นนะนั้นผัสสะเป็นเหตุให้เกิดกรรม ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาผัสสะก็เป็นเหตุให้เกิดกรรม ดังนั้น กรรมเกิดจากใครบันดาลเป็นไปได้ไหม ไม่ได้เพราะเราก็ยังไม่มีเลยใช่ไหม ตาหูก็ไม่ใช่เราเป็นธาตุตามธรรมชาติ ทิฏฐิว่ากรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล ไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลต้องเข้าใจปฏิจจะอย่างลึกไหม อย่างลึกนะ เอกพีชีก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะต้องมาไข้ควรอิทัปปัจจตาไข้ควรปฏิจจะใช่ไหม จนเข้าใจแล้วนำมาใช้ได้ว่าอ๋อกรรมเป็นอย่างนี้ผืนนาเป็นอย่างนี้เมล็ดพืชอย่างนี้ ผืนนาเป็นภพเมล็ดพืชเป็นวิญญาณ แสงกับฉากเป็นอย่างนี้เข้าใจแน่นพวกนี้เชื่อมโยงกันได้หมดวิเคราะห์เรื่องกรรมได้ พอวิเคราะห์เรื่องกรรมได้ ศีลปตปรามาสหมดไปเลย หมดไป นั้นความคิดขณะที่ทุกคนกำลังคิดกันอยู่เนี่ยนั่งคิดไปนั่นโน่นนี่กำลังสร้างกรรมไหม สร้างกรรมกำลังสร้างภพใช่ไหม ทุกคนกำลังสร้างกรรม โยมช่วยดึงความคิดคนข้างๆออกมาหน่อยได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม ทำได้ไหม ไม่ได้ นั้นคนอื่นจะมาแก้กรรมให้เราได้ไหม ไม่ได้ถ้าเราเข้าใจกรรมอย่างถูกต้องเนี่ย การแก้กรรมโดยบุคคลอื่นพิธีกรรมอื่นอะไรเนี่ยไม่มีทางเลยจ้ะ เพราะเขาไม่เข้าใจกรรมอย่างอย่างถูกต้อง ดังนั้นคนที่กำลังทำพิธีแก้กรรม โดยที่ไม่ใช่อริยมรรคมีองค์แปด โยมเริ่มเข้าใจว่าเขากำลังมีมิจฉาทิฏฐิเห็นนะเราจะชัดเลยดังนั้นการที่เรารู้อิทัปปัจจยตาปฏิจจสุบาทเนี่ยโยมโอ้โหมันทำให้เราฉลาดขึ้นเยอะฉลาดในการใช้ชีวิตบนโลก นั้นธรรมะเอาไปใช้กับโลกได้ธรรมะกับโลกไม่ห่างกันติดกันเลยแหละ การเรียนรู้ธรรมะมาเรียนรู้เรื่องโลกนี่แหละตามที่เป็นจริง เราจะฉลาด เราจะไม่ไปเสียเวลาเปลืองเงินทอง กับเรื่องพวกนี้ เราเห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านี้คือ ศีลปตปรามาสความลูบคลำในศีลพรต ศีลพรตคือข้อประพฤติกายกับวาจา อันเป็นไปตามแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นพระพุทธเจ้าปฏิเสธแต่สมณพราหมณ์เหล่าอื่นบอกใช่ คนเหล่านั้นกำลังเดินไปตามความเห็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น แต่ใช้ชื่อความเป็นพุทธ ใช้ชื่อว่าพุทธเราเริ่มแยกแยะละ พุทธกับไม่พุทธเนี่ยนะพุทธะ คำสอนพระพุทธเจ้ากับไม่ใช่เนี่ยแยกออกละ แล้วเราก็จะไม่ไปหลงแก้กรรมแบบนั้น ดังนั้นมิจฉาทิฏฐิเรื่องกรรมสี่อย่างเนี่ยสำคัญเป็นประโยชน์มาก กรรมจึงไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล เวทนาสัญญาสังขารเกิดจากผู้อื่นบันดาลไม่ได้ เราบันดาลให้คนนี้คิดแบบนี้ไม่ได้เขาต้องสร้างเอง บันดาลให้คนนี้ละความคิดแบบนี้ไม่ได้บอกเธอหยุดคิดอกุศลนะไม่หยุดเพราะเขาต้องละเองใช่ไหม เราไปช่วยละอกุศลแทนเขาไม่ได้ ใช่ไหม กรรมสุขทุกข์ ไม่ใช่ของเรา และขันธ์ห้าที่เราครองอยู่นี้ใครมาครอง ราธะเลยถามพระศาสดาว่า ผู้ยึดติดน่ะคือใครใครคือผู้ยึดติด สัตว์คืออะไร สัตว์แปลว่าผู้ยึดติดสัตตะสัตตาสัตโตหรือสัตตานังสัตตานังเข้ามายึดติดขันธ์ห้า ราธะถามว่าคำว่าสัตว์ว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ พระศาสดาบอกราธะ ฉันทะ ราคะนันทิตัณหาอันใด ฉันทะคือความพอใจ ราคะคือความกำหนัด นันทิคือความเพลินตัณหาคือความอยาก อันใด ที่มี อยู่ในรูป มีอยู่ในเวทนา มีอยู่ในสัญญาสังขารวิญญาณ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าสัตว์ พวกเราทุกคนถูกเรียกว่าสัตว์ ถูกต้องไหม พระเจ้าก็บอกพระองค์ก็เป็นสัตว์เหมือนกัน ที่ตัวพระองค์และพวกเราทั้งหลายต้องเที่ยวต้องท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้เพราะความที่เราไม่รู้อริยสัจทั้งสี่ ดังนั้นพระองค์ก็คือผู้ยึดติดนะ คนหนึ่ง นี้ในเมื่อทุกคนเนี่ย ก็ถูกเรียกว่าผู้ยึดติดคือสัตว์ แสดงว่าทุกคนกำลังมายึดติดขันธ์ห้าใช่ไหม ถูกต้องไหม ก็แสดงว่าทุกคนไม่ใช่ขันธ์ห้าถูกต้องไหม ทุกคนไม่ใช่ขันธ์ห้าแต่กำลังมายึดติดขันธ์ห้าใช่ไหม ขันธ์ห้าเป็นของเกิดดับใช่ไหม ถูกเรียกว่าสังขตธรรม เรียกด้วยคำเดียวว่าสังขตธรรม ธรรมที่ถูกปรุงแต่งได้ใช่ไหม คุณสมบัติคือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏใช่ไหม ทุกคนเข้ามายึด ขันธ์ห้ายึดสังขตธรรม แสดงว่าทุกคนไม่ใช่สังขตธรรมใช่ไหม ทุกคนไม่ใช่ขันธ์ห้าใช่ไหม ระบบของการเกิดตายมีแค่ขันธ์ห้า เว้นจากขันธ์ห้าแล้วไม่ใช่ระบบเกิดตาย คืออสังขตะก็แสดงว่าทุกคน มีส่วนของความเป็นอมตะอยู่แล้วเข้าใจมุมนี้ไหม ทุกคนมีส่วนของความเป็นอมตะอยู่แล้วแต่ไม่รู้จักตัวเอง ดังนั้นการได้นิพพานไม่ใช่ไปได้อะไรมาแต่กลับไปสู่ของเดิม พระเท่ากับว่าพระพุทธเจ้ากำลังให้เรากลับไปสู่สภาพเดิม แต่สภาพเดิมที่มายึดติดขันธ์ห้าเนี่ย ขณะมายึดติดเนี่ยถูกเรียกว่ามีอวิชชาจึงถูกเรียกว่าสัตว์คือผู้ยึดติดเพราะมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก อวิชชาคือความไม่รู้ในอริยสัจสี่อริยสัจสี่คือการไม่รู้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันเกิดดับไม่ใช่ตัวเราของเรา เราไม่มีความรู้ตรงนี้จึงถูกเรียกว่ามีอวิชชา เมื่อไม่มีความรู้ตรงนี้จึงเข้าไปยึดติด ซึ่งจริงๆแล้ว สิ่งที่ไม่ใช่ขันธ์ห้า คืออสังขตะจะมีคุณสมบัติคือ เกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏ ไม่ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ สภาพเนี่ยมีอยู่ในทุกคน แต่เพราะอวิชชาห่อหุ้มอยู่ ก็เลยไม่ไม่รู้จักตัวเองตอนนี้รู้จักแต่ขันธ์ห้า และสำคัญผิด ดังนั้นทุกคนคิดว่าจิตเป็นเราจิตของฉันเวทนาฉันความจำได้หมายรู้ของฉันความปรุงแต่งฉัน วิญญาณของฉัน กายของฉันทุกคนเข้าใจผิดอย่างนี้หมดเลย เป็นความเข้าใจผิดที่ต้องลื้อใหม่ถูกต้องไหม การจะลื้อใหม่ อันเนี้ยคือต้องเห็นโทษในสิ่งที่เรายึดติดอยู่ใครเห็นโทษจะถอนอุปทานได้ใครเห็นแต่รสอร่อยจะเข้าไปยึดตอนนี้เรากำลังเห็นแต่รสอร่อย ดังนั้นพระศาสดาจึงให้มองเห็นโทษขันธ์ห้าให้มากโทษมันคืออะไร ไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนเป็นทุกข์แตกสลายไม่ใช่ตัวตนจริงเป็นอนัตตาเนี่ย นี่คือโทษของมัน เห็นไหมว่าทำไมผู้เจ้าชี้เราเห็นโทษเรื่อยๆเห็นโทษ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 เห็นเกิดดับไปทำไมเพื่อประโยชน์ตรงนี้เพื่อกลับไปสู่สภาพเดิม โยมบอกว่าอันนี้ของฉันเอาของฉันแล้วทำไมร้อยปีทิ้งไปทำไมล่ะไม่เอาไปต่อใช่ไหมเอาอย่าทิ้งสิของฉันน่ะใช่ไหม แล้วขณะนั่งอยู่เนี่ยของฉันเอาของฉันแล้วเธอไปไหนนะไปคิดเรื่องโน้นอีกแล้ว ดังนั้นรู้จักของฉันให้ดีว่ามีกี่ตัว จิตของฉัน กายเวทนาสัญญาสังขาร และของฉันตรงไหนที่เราไปกับมันตลอดเลย จิตหรือวิญญาณ วิญญาณรู้ตรงไหนเรารู้ตรงนั้นอ้าว ร่างกายก็ของเธอชั่วคราวนะ แต่สัตว์เนี่ยยึดจิตตลอดเลยไม่เคยปล่อยจิตดวงหนึ่งดับปุ๊บยึดเกาะดวงใหม่ก่อนอันดับแรก ดังนั้นสัตว์ไม่ได้ยึดกายเต็มที่นะ ยึดจิตมากกว่า ไม่เคยปล่อย ดังนั้นเมื่อเรารู้รู้จักความเป็นตัวเราของเราเนี่ยครบถ้วนนะอย่างเงี้ย เราเข้าใจเลยว่าชาตินี้ชาติหน้ามีแน่นอนเป็นปัจจตังเลย ไม่ต้องมีญาณอย่างรู้ก็รู้การรู้ปฏิจจะ แทงตลอดหมดเลยเข้าใจหมดเลย เพราะโยมจะเข้าใจชัดเลยว่าความเป็นเราเนี่ยมันถูกฝังอยู่ในจิต กายนอนฝันไหม ฝันคิดคิดไป กายป่วยยังคิดไหมคิด จิตไม่สนใจกายจะเป็นอะไรก็ตาม ฝนตกแดดออกก็ไม่สนใจโยมจะป่วยโยมจะเจ็บโยมจะตายฝนก็ตกแดดก็ออกวิญญาณไม่รู้จักกาย ไม่รู้จัก สัตว์เป็นผู้ยึดยึดวิญญาณยึดกายยึดสัตว์ยึดทุกอย่างสิ่งสิ่งหนึ่งอะไรไม่รู้ นะมายึดขันธ์ห้า มันถูกบัญญัติเรียกว่า สัตตานัง สัตตาสัตตา เพราะมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น แต่นั้นบัญญัติศัพท์นี้ใช้เรียกสิ่งสิ่งหนึ่งที่กำลังมายึดขันธ์ห้าใช่ไหม มันไม่ใช่ขันธ์ห้า เรายึดผ้าอันนี้ แสดงว่าเราไม่ใช่ผ้าผ้าไม่ใช่เราถูกต้องไหม พุทธเจ้าบอกราคะความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใด ที่มีอยู่ในรูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณการติดแล้วคล้องแล้วมีผู้มาติดข้องไอ้ห้าธรรมชาติเนี่ยมาเพลินมาพอใจแสดงว่ามันไม่ใช่ห้าธรรมชาตินี้ ทุกคนถูกเรียกว่าสัตว์ทุกคนไม่ใช่ห้าธรรมชาตินี้ทุกคนแสดงว่ามีสภาพความไม่ตายอยู่กับตัว เพียงอวิชชาเป็นเครื่องกั้นเครื่องคลุมทำอวิชชาให้หมดไปแค่นั้นเอง อวิชชาหมดคือรู้อริยสัจสี่ เข้าใจไหม นั้นมามารู้อริยสัจสี่ อวิชชาก็จะจางคลายไป เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณไล่ดับมาเรื่อยๆโยมก็ไล่ดับตั้งแต่เรื่องเตี้ยๆก่อนก็ได้ เรื่องชาติ คือการที่จิตผูกกับอารมณ์ จะเห็นแล้วทำไมผู้เจ้าสอนละนันทิ ทำไมต้องละความเพลินอย่าเพลินนะอย่าเพลิน นะโสดาบันก็ยังเพลินสกทาคามีก็เพลินอนาคาก็เพลิน เพลินทั้งนั้นเพลินมากเพลินน้อยต่างกัน โสดาบันเอกพีชีอีกร้อยปีเป็นพระอรหันต์ก็เกิดในกามภพ ละสังโยชน์ได้แค่สาม บริบูรณ์แค่ศีลห้า แต่มีความเข้มข้นในสุตตะใน ด้านอื่นๆใช่ไหมอินทรีย์อื่นๆศรัทธาเอ่ยอะไรเอ่ย แต่อย่าลืมโสดาบันละสังโยชน์ได้แค่สามกามราคะพยาบาทยังละไม่ได้ แต่ภายในร้อยปีต้องละได้ เนี่ยวิเคราะห์ดีๆ นั้นถ้าใครยังเสียดายเรื่องทางโลกอยู่อย่างน้อยเอาเอกพีชีไป เกิดอีกหนึ่งรอบ กลับมาเกิดในมนุษย์อีกหนึ่งคราว ไม่เกินร้อยปีนะโยมได้อรหันต์อันนั้นเอาไปวิเคราะห์ดีๆตัวนี้ <laughs> ไปวิเคราะห์ดีๆต้องมีเอกพีชีอยู่ในนี้แหละ อ่าต้องมีเอกพีชีอยู่ในนี้ หรือถ้าโยมกันพลาดคือได้ให้ครบ เออเอามันให้ครบเนี่ยถ้าครบเนี่ยต้องได้แน่นอนน่ะ เปิดอันไหนแบบ ผ่านผ่านผ่านธรรมนี้มีในตนหมดผ่านผ่านพยากรณ์ตัวเองได้เลยใช่ไหม ฉะนั้นอริยบุคคลจะเริ่ม รู้คติของตัวเอง โยมจะรู้ระหว่างวันเนี่ยโยมคิดอะไรเยอะ คือสร้างกรรมอะไรเยอะสร้างภพอะไรเยอะนั่นเองถูกต้องไหม ดังนั้นใครที่ชอบทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากเนี่ยเริ่มรู้คติตัวเองแล้วใช่ไหม <laughs> เริ่มละเริ่มรู้แล้ว เราจะลดลงแล้วนะเราสร้างภพอันเป็นอบายให้กับตัวเอง ดังนั้นอบายไม่มีใครมอบให้นะ เออทำเอง เพราะนั้นไปโกรธเขาไม่ได้นะไปนรกเนี่ย ไปโกรธใครไม่ได้เลยสร้างเองสร้างเองหมดเลย และความที่ว่าเองตัวเองอะไรเองเนี่ย พูดภายใต้สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นเพราะสัตว์ที่มีอวิชชาจะสำคัญว่าเนี้ยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเป็นของเรา พุทธเจ้าเป็นผู้ที่ฉลาดในการเอากิเลสมาชำระกิเลส อุปมาเหมือนเท้าล้างเท้าและเท้าก็สะอาดได้นะนี่เป็นอย่างนี้